สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เอเดน บุตรแห่งข้า คือผู้นำคนใหม่ของชนเผ่าอารัม ความทุกข์ที่ขมขื่น ความเศร้าที่หม่นหมอง ความชอกช้ำจากผู้บุกรุกที่เผ่าของเราเคยได้รับมา บัดนี้ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ตามคำทำนายแห่งคัมภีร์สุริยัน จงคำนับท่านผู้นำใหม่ของพวกเจ้า เอเดน เอเดน เอเดน
สิ้นเสียงประกาศของท่านผู้นำเก่า เสียงเรียกชื่อของท่านผู้นำใหม่ก็ดังกึกก้องทั่วลานพิธีศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าอารัม เอเดนได้ขึ้นมาเป็นผู้นำเผ่าคนใหม่อย่างเป็นทางการ ในพิธีสละตำแหน่งของชนเผ่าอารัมแห่งเกาะเอวานา ซึ่งตั้งอยู่ใต้สุดของประเทศเอวาเนีย ผู้คนต่างก้มคำนับส่งเสียงเรียกชื่อผู้นำคนใหม่ของเผ่าด้วยความยินดี เผ่าอารัมเป็นชนเผ่าโบราณที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ปกครองกันเอง ขึ้นชื่อเลื่องลือด้านแร่อัญมณี บนเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยแร่อัญมณีมูลค่ามหาศาล ซึ่งผู้ดูแลสมบัติและดูแลเกาะแห่งนี้ก็คือชนเผ่าอารัม มีหลายครั้งที่มีการบุกรุกเพื่อปล้นชิงสมบัติ แต่ทุกครั้งที่มีการบุกรุก ทุกคนก็จะมีจุดจบเดียวกัน นั่นก็คือความตาย พูดง่ายๆ ถ้าหากว่าคุณได้ก้าวเท้าเข้ามาเหยียบบนเกาะแห่งนี้แล้ว คุณจะไม่มีทางได้หันหลังกลับออกไปแน่นอน เผ่าอารัมขึ้นชื่อเรื่องการซุ่มโจมตี โดยอาวุธหลักของชนเผ่านั้น นั่นก็คือธนูและลูกดอกอาบยาพิษ เมื่อโดนลูกดอกอาบยาพิษเข้าไป คุณจะตายภายในไม่กี่วินาที หลายครั้งที่ทางรัฐบาลของเอวาเนียได้เข้ามาขอให้ชนเผ่าอารัมนั้นอพยพไปยังในเมือง เพื่อที่จะให้เกาะนี้เป็นเมืองหน้าด่านในการขนส่งแพลตินัมของประเทศ เพราะพื้นที่ใต้เกาะนั้นจากการสำรวจของเรดาร์แร่แพลตินัมมหาศาลฝังอยู่ใต้เกาะแห่งนี้ แต่ทางรัฐบาลหารู้ไม่ว่า ที่นี่ไม่ได้มีแค่แร่ธาตุแพลตินัมอย่างเดียว แต่อัญมณีอีกหลายชนิดที่หายากที่สุดในโลกก็ถูกเก็บรักษาไว้ณที่แห่งนี้ ดังนั้น ทุกครั้งที่มีการเจรจา ทางรัฐบาลเอวาเนียก็ต้องถอยออกไป เพราะถูกปฏิเสธจากท่านผู้นำของชนเผ่า จนเกิดการสู้รบกันหลายต่อหลายครั้ง จนสุดท้ายฝ่ายเอวาเนียก็จำใจต้องถอย และแพ้ย่อยยับกลับไปทุกที โดยเหตุนี้เอวาเนียจึงประกาศให้เกาะเอวานาเป็นเกาะเดียวในประเทศที่ไม่ได้อยู่ในการปกครองของเอวาเนีย นับตั้งแต่นั้นมา เผ่าอารัมก็ถูกคุกคามจากคนภายนอก แต่ก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้เลย เผ่าอารัมปกครองกันเอง โดยมีผู้นำเผ่าที่เป็นผู้นำสูงสุด หลายครั้งที่มีผู้บุกรุกเข้ามาที่เกาะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆ เมื่อก้าวเข้ามาเหยียบที่นี่แล้ว คุณจะไม่มีโอกาสได้ก้าวเท้ากลับไปอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ เพราะเผ่าอารัมนั้น ถือว่าใครก็ตามที่มาเหยียบที่นี่ ถือเป็นผู้บุกรุก หลายร้อยชีวิตที่ต้องมาจบชีวิตที่เกาะแห่งนี้ จะถูกตัดหัวเสียบประจานไว้ที่หน้าหาด เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงผู้บุกรุก ที่จะต้องจบชีวิตด้วยการตัดหัวเสียบประจานด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ไม่มีใครกล้าก้าวเท้าเข้ามาเหยียบที่นี่บ่อยนัก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลย
ท่านผู้นำ ท่านผู้นำขอรับ เกิดเรื่องแล้วขอรับ
หนึ่งในสมาชิกของชนเผ่าที่ทำการเฝ้าอยู่หน้าเกาะ วิ่งพรวดพราดเข้ามากลางลานพิธีด้วยความตกใจ
เกิดเหตุอันใดขึ้น มีผู้บุกรุก มีผู้บุกรุกขอรับ
สิ้นเสียงที่ได้ทราบว่ามีผู้บุกรุก ท่านผู้นำคนเก่าก็เป่านกหวีดที่ทำมาจากหอยมุก เป็นสัญญาณบอกให้ทุกคนทราบว่ามีผู้บุกรุก ทุกคนแตกตื่น รีบหยิบอาวุธคู่กายขึ้นมา แล้วเตรียมพร้อมในทันที
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม ผู้หญิงกับเด็กหลบเข้าไปในที่พักบัดเดี๋ยวนี้ ที่เหลือทั้งหมดเตรียมอาวุธแล้วตามข้ามา รับทราบขอรับ
รับทราบขอรับ
เดี๋ยวก่อนท่านพ่อ บัดนี้ลูกคือผู้นำคนใหม่ของชนเผ่าเรา ปล่อยให้ลูกเป็นคนจัดการ ขอให้ท่านพ่ออย่าได้เป็นห่วง พ่อเชื่อมือเจ้า
เมื่อรับคำสั่ง เอเดนผู้นำคนใหม่ของชนเผ่า ก็นำทหารที่ชำนาญในการยิงธนูไปยังหน้าหาดในทันที
บุกเฮ้
เอเดนกระโดดขี่ม้าประจำตัว ก่อนจะควบม้านำทหารของเผ่าไปยังหน้าหาด ทันทีที่ผู้นำนำหน้าไปแล้ว เหล่าทหารของเผ่าเกือบพันกว่าคน ก็ส่งเสียงฮึกเหิม ขี่ม้าวิ่งตามท่านผู้นำไปติดๆ
เจ้าพูดปลดข้างั้นเหรอ ท่านผู้นำ ข้าไม่ได้โกหกท่าน แล้วผู้บุกรุกอยู่ที่ไหน ข้าถามว่าอยู่ไหน นอนหมดสติอยู่ริมหาดตรงนั้นขอรับ นั่นไงขอรับ พลิกตัวขึ้นมา ขอรับ เป็นผู้ชายขอรับ
ผมเอเดน ผู้นำคนใหม่ของเผ่าอารัม นี่เป็นอีกครั้งที่มีผู้บุกรุกเข้ามาที่นี่ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหน ไม่เหมือนครั้งที่เกิดสงครามกับพวกเอวาเนีย ครั้งนี้เป็นเพียงผู้ชายแค่คนเดียว ที่นอนหมดสติอยู่ต่อหน้าผม ทันทีที่ลูกเผ่าของผมพลิกตัวคนที่กำลังนอนคว่ำหน้า อยู่กับพื้นทรายของทะเลให้หงายหน้าขึ้นมา ใบหน้าขาวซีดเผือดก็ปรากฏอยู่ต่อหน้าของผม จมูกโด่งจรดกับริมฝีปากสีชมพูอ่อน ตามแขนและลำคอมีรอยเป็นจ้ำๆอยู่ทั่วบริเวณ ผมรู้ดีว่านี่มันคือรอยอะไร แต่ที่ทำให้ผมตกใจไปมากกว่านั้น คือข้อมือและข้อเท้าที่เป็นแผลใหญ่เหมือนโดนของมีคมบาดหรือโดนรัดอย่างแรง ผมรีบนั่งคุกเข่าลงข้างๆร่างที่อยู่เบื้องหน้า ใช้นิ้วมือแตะที่ปลายจมูก คนตรงหน้าผมไม่หายใจแล้ว ผมเอื้อมมือไปจับที่ข้อมือเพื่อจะตรวจดูชีพจร ทันทีที่มือผมสัมผัสกับมืออีกคน จู่ๆร่างตรงหน้าก็สะดุ้ง สำลักน้ำออกมาจากปาก จากจมูก จนตอนนี้ใบหน้าที่เหลืองซีด เปลี่ยนเป็นสีขาวอมชมพูออกมา ดวงตาสีน้ำตาลอ่อน มองมาที่ผม จู่ๆมือของผมที่กำลังจับข้อมือของอีกฝ่าย ก็สั่นขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ผมรู้สึกร้อนไปทั้งตัว ไม่อาจจะละสายตาไปจากคนตรงหน้าได้ เสียงจากคนตรงหน้าผมพูดออกมา ก่อนจะดึงมือของตัวเองกลับไป แล้วถีบผมล้มลงกับพื้นทราย สภาพมันจะตายอยู่แล้ว เสือกตีนหนักชิบหาย แต่ประโยคเมื่อกี้ที่ผมได้ยินมันคุ้นมาก เหมือนกับภาษาของพวกเอวาเนียพูดกัน แต่ผมฟังไม่ออก
ท่านผู้นำ เจ้าบังอาจนัก เป็นผู้บุกรุกแล้วยังกล้า
ลูกเผาของผมหยิบมีดสั้นที่เหน็บไว้อยู่ลำตัว ดึงออกมา แล้วจะแทงไปที่คอของมัน ด้วยความที่ผมกำลังค้างกับความคิดต่างๆในตอนนี้ ทันทีที่ผมเห็นลูกเผากำลังง้างแขน ที่จะแทงมีดอาบยาพิษ ที่โดนเข้าไปแล้ว ไม่ว่าจะโดนจุดไหนของร่างกายเหยื่อก็จะตายทันที ผมกำลังพุ่งตัวเข้าไปขวาง แต่ไม่ทันที่ผมจะทันได้ห้าม
โอ้ย แขนข้า แขนของข้า
เสียงกระดูกดังลั่น จากที่ผมกำลังค้างกับใบหน้าของคนตรงหน้า ผมก็อึ้งไปกว่าเดิม จังหวะที่บาก้าลูกเผาของผมกำลังจะปักมีดเข้าที่ลำคอของมัน มันก็ใช้มือจับเข้าที่ข้อมือไว้ทัน จากนั้นมันก็ใช้มืออีกข้าง กระแทกเข้าที่ใต้แขนของลูกเผาของผม แล้วเบี่ยงตัวหักแขนไปด้านหลัง จนมีดที่คามือลูกเผาของผม มันหล่นลงไปที่พื้น จากนั้นมันก็บิดแขนซ้ำอีกรอบทำให้แขนของบาก้างอผิดรูปทันที
บาก้ากุมแขนร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ส่วนมึง อยากตายก็เข้ามา มันใช้มีดที่บาก้าทำหล่น ชี้มาที่หน้าผม ส่วนผมตอนนี้อึ้งสิครับ มันเป็นใครกันแน่ทำไมถึงพูดภาษาของชนเผ่าเราได้ ไม่มีคนนอกคนไหน ที่จะสามารถรู้ภาษาของชนเผ่าเรา แล้วทำไม ก่อนที่ผมจะทันได้คิดอะไร มันกำลังเดินเซเข้ามาหาผม จะใช้มีดแทงมาที่ผม แต่ก่อนที่จะถึงตัวผม มันก็ล้มหมดสติไปก่อน ผมรีบลุกขึ้น แล้วเข้าไปคว้าตัวมันไว้ทัน จังหวะที่คว้าตัวมันไว้ ด้วยรูปร่างของมันที่ไม่ต่างจากผมมาก ทำให้ผมล้มลงไปที่พื้นด้วยกัน เพราะรับน้ำหนักของตัวมันไม่ไหว และจังหวะนั้น ริมฝีปากของผมก็ไปสัมผัสเข้ากับริมฝีปากสีชมพูอ่อนของมัน กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวของคนตรงหน้า ลอยมาแตะจมูกผม ใจผมเต้นแรง ในอกมันปั่นป่วน ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ผมถอนริมฝีปากของตัวเองออก แล้วมองจ้องไปที่หน้าของมัน คิ้วเข้ม ขนตาแผ่ยาว ดวงตาหลับสนิท ใบหน้าแดงก่ำของมัน ที่หายใจช้าๆสม่ำเสมอ บวกกับลมหายใจที่ร้อนเผา จนผมรับรู้ได้ ทำให้ผมเอื้อมมือไปแตะที่หน้าผาก ตัวมันร้อนจี เพราะมีไข้ขึ้นสูงมากๆ รวมถึงบาดแผลตามตัวของมัน ถ้าไม่รีบรักษา มันไม่รอดแน่ๆ <laughs> ตัวเองจะตายอยู่แล้ว ยังทำเป็นเก่ง ผมช้อนตัวมัน แล้วอุ้มขึ้นมาแนบอก ท่านผู้นำ นั่นมันผู้บุกรุกนะขอรับ เงียบแล้วตามข้ามา ส่วนเจ้าไปดูแขนของบาก้า แล้วตามหมอเซียน่ามาหาเราที่ประรำพิธีด่วน ผมอุ้มร่างของคนในอ้อมแขน เดินไปข้างหน้าพร้อมกับมองใบหน้าของคนที่อยู่ในอ้อมแขนผม ผมรู้สึกอบอุ่น คุ้นเคยกับไอ้คนที่ผมกำลังอุ้มอยู่ มันทำให้ผมนึกย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีต ครั้งที่น้องของผมถูกส่งมาอยู่ที่นี่ ก่อนจะจากกันไป โดยไม่ได้ล่ำลา ทุกวันนี้ผมยังคิดถึงไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผมอุ้มมันเดินมาเรื่อยๆ มองบาดแผล และรอยเขียวช้ำตามตัวของมัน ใครกันที่ทำแบบนี้ แผลที่ข้อมือ และข้อเท้าของมันบวมแดง น่าจะเกิดจากการอักเสบ ผมต้องไปรายงานกับท่านพ่อก่อน ระหว่างทางที่ผมเดินมา สมาชิกชนเผ่าเหล่าทหารทั้งหลายที่เห็น ต่างพากันมามุงดูรอบๆ เดี๋ยวข้าช่วยขอรับ ไม่ต้อง เราจัดการเอง ตามทุกคนไปยังประรำพิธี รับทราบขอรับ เอเดน นี่มันเหตุอันใดกัน เจ้ากล้าพาผู้บุกรุกเข้ามาประรำพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ได้อย่างไร เจ้าเป็นถึงผู้นำเผ่าแล้ว ใช่ว่าจะทำตามอำเภอใจแบบไหนก็ได้ ธรรมเนียมเดิมของเราจะเป็นยังไง เจ้าก็รู้แก่ใจดี เจ้าจะฝืนกฎไม่ได้ ตัดหัวมันไปเสียบประจานหน้าเกาะบัดเดี๋ยวนี้ นั่นสิเจ้าคะ ท่านผู้นำคนใหม่ทำแบบนี้ไม่ถูก ถือเป็นการลบหลู่ท้าทาย ไม่เคารพวิญญาณบรรพบุรุษของเรา ถือเป็นความผิดขั้นร้ายแรง ท่านจะทำผิดธรรมเนียมเดิมของพวกเราไม่ได้ แบบนี้อีกไม่นาน ความหายนะจะมาเยือนเผ่าของเราในอีกไม่ช้า ชนเผ่าของเราจะอยู่ไม่เป็นสุขอีกต่อไป จริงอย่างที่แม่เฒ่าพูด รีบตัดหัวเสียประจานเถอะขอรับ ใช่เจ้าค่ะ ใช่ขอรับ ใช่ใช่ใช่ข้าก็เห็นด้วย
เหล่าชาวเผ่าต่างพากันไม่พอใจที่ท่านผู้นำคนใหม่พาผู้บุกรุกเข้ามาถึงประรำพิธี นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้บุกรุกเข้ามาถึงที่นี่ ไม่เคยมีคนนอกคนใดที่สามารถเข้ามาที่นี่ได้เลย
แต่ว่าท่านพ่อ ทุกท่านได้โปรดฟังข้าก่อน ชายผู้นี้กำลังได้รับบาดเจ็บ ถ้าหากเราไม่ช่วยเขาในตอนนี้ ยังไงเขาก็ไม่มีทางรอด อีกอย่างชายผู้นี้ไม่ถือเป็นผู้บุกรุกขอรับ เอเดน เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าพูดอะไรออกมา ลูกพูดความจริงพ่อ ชายผู้นี้สามารถพูดภาษาชนเผ่าเราได้ ตามคัมภีร์ต้องห้ามแล้ว มนุษย์ผู้ใดที่สามารถสื่อสาร หรือพูดภาษาของชนเผ่าเราได้ นั่นไม่ถือเป็นผู้บุกรุก
ทันทีที่เอเดนผู้นำคนใหม่ของเผ่าพูดขึ้นมาว่าชายผู้นี้สามารถพูดภาษาของเผ่าอารัมได้ เสียงอื้ออึงก็เงียบลงในทันที ทุกคนต่างมองหน้ากันไปมาก่อนจะเริ่มพากันเข้ามามุงดูรอบๆร่างกายของไทม์ที่ตอนนี้นอนแน่นิ่งอยู่บนแท่นกลางประรำพิธีทุกอย่างชะงักเงียบไปสักพัก ก่อนที่ผู้นำคนเก่าจะก้าวเท้าเดินเข้ามาหาร่างของไทม์โดยที่เอเดนยืนอยู่ข้างๆ
เจ้าว่าอะไรนะ เป็นความจริงงั้นเหรอ ลูกไม่อาจกล้าพูดปดกับท่านพ่อขอรับ และหรือว่าชายผู้นี้ คือหลีกทางให้ข้า
ท่านแม่เฒ่าคนเก่าแก่ประจำเผ่าพูดขึ้นมาเสียงดังก่อนที่ทุกคนจะเปิดทางให้พยุงตัวท่านแม่เฒ่าเดินมายังร่างของไทม์
โถนายน้อย เป็นนายน้อยจริงๆ
วินาทีที่ท่านแม่เฒ่าได้เห็นใบหน้าของไทม์ท่านก็ปล่อยโฮออกมาทันทีก่อนจะรีบสวมกอดร่างของไทม์แล้วร้องไห้พูดออกมาทั้งน้ำตา
ขอบคุณวิญญาณบรรพบุรุษ ที่นำพานายน้อยกลับคืนสู่เผ่าของเราอีกครั้ง หมอเซียน่า หมอเซียน่าอยู่ที่ใด ไปตามหมอเซียน่ามาบัดเดี๋ยวนี้ แล้วส่งคนเราส่งข่าวไปยังท่านแม็กโรเบิร์ต ว่านายน้อยอยู่ที่นี่ นายน้อย รับทราบเจ้าค่ะท่านแม่เฒ่า เดี๋ยว เจ้าไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
เอเดนรีบสั่งห้ามหญิงสาวชาวเผ่าคนที่ดูแลแม่เฒ่าให้หยุด
แต่ นี่เป็นคำสั่งของข้า ในฐานะผู้นำเผ่า เจ้าค่ะ ดี นี่มันอะไรท่านแม่เฒ่า ชายผู้นี้เกี่ยวอะไรกับอาแม็กโรเบิร์ตข้าไม่เข้าใจ <laughs> ทุกคนจงฟังข้า บัดนี้ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้ว
แม่เฒ่าไม่ได้หันไปตอบเอเดน แต่หันหน้าไปยังสมาชิกเผ่า และประกาศก้องให้ทราบโดยทั่วกัน เสียงท่านแม่เฒ่าประกาศดังกึกก้องไปทั่วบริเวณประรำพิธี ท่านผู้นำเผ่าคนเก่า สมาชิกเผ่าต่างส่งเสียงเฮดังกึกก้อง ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขด้วยความคาดไม่ถึงและดีใจ บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ก่อนจะพร้อมใจ คุกเข่าและก้มลงคำนับร่างของไทม์
พ่อ ท่านแม่เฒ่า นี่มันเรื่องอะไรกัน ข้างงไปหมดแล้ว
เอเดนผู้นำคนใหม่ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถามออกมาด้วยความงุนงง
<laughs> เจ้าจำน้องไม่ได้หรอกเหรอเอเดน น้อง
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ